พี่ทำอะไรอ่ะ
ทำลาบเหนียวส่งลูกค้าหน่อย สับได้ที่แล้ว ละเอียดยิบ รู้เรื่อง ลาบเหนียว วันนี้ก็นำเสนอเป็นพิเศษเลยนะจ๊ะ นี่พริกลาบเชียงรายเมืองพาน ลองหน่อย มีมะแขว่นหอมหอม หอม นำเสนอเมนูลาบเหนียวพริกลาบเชียงรายวันนี้จ้ะทำส่งลูกค้าเลย แซ่บแซ่บลำหมอ พริกลาบเมืองพาน เชียงรายนะ โอ้ยสีน่าจะเผ็ดว่ะ คั่วกันเลย อ่ะคั่วกัน คั่วให้หอมแล้วค่อยไปใช้ อืมกลิ่นนี่ฟรุ้งเลยอ่ะ อ่าคั่วหอมเรียบร้อยแล้วมาพักพักร้อนก่อนนะ เอาขี้เพี้ยไปคั่ว โอ้โหมึงเอ้ยหอมขี้เพี้ยหอมขี้หุยหุยเลยไปพักร้อน ขี้เพี้ยเย็นเป็นที่เรียบร้อยพริกลาบที่เราคั่วไว้ คนให้เข้ากัน
แต่เป็นนครพนม
ไปปรุงกันต่อใส่ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลาย
อร่อยน้อยใส่หลายแซ่บหลาย บ่ใส่บ่แซ่บ
เรียบร้อยเข้ากันละไปเนื้อราบใส่ต่อเหนียวแน่นอนใส่ลงไป เนียนอย่างเงี้ยดูดิทำไมใกล้ เนียนอย่างเงี้ยมันเหนียวไหมล่ะ ติดลำไส้ซะบ่ ขูดที่เคียงเหียน้อย ลูกค้าจะได้สวด ได้เนื้อมาประมาณนี้ ตบให้เข้ากัน บี้ใจเย็นๆเนียนไปเรื่อยๆเนียนจนได้ที่เข้าได้รูปแบบแล้ว เช็คเช็คเช็ค โอเครู้เรื่องลาบเหนียว ฮะเหนียวอ่ะ ว่าลำไส้วันนี้แหละมึงเอ้ยไม่ย่อยละเหนียวคานี่ละบึบบับ
เหนียวจริง
<laughs> ไป ชิม ต้องชิมมาดูใกล้ แอบชิมลูกค้าหน่อยนึงก็คงไม่ว่าหรอกนะ จะได้รู้รสว่ามันอร่อยไหมจะได้ปรุงแก้ไขได้ โอ้โหแม่งสุดว่ะ แม่งหอมเครื่องเทศแม่งรุนแรงมาก เผ็ดมากไม่ได้ใส่พริกเลยนะเนี่ยใส่แค่เครื่องเทศ อย่างนี้อย่างเดียวเลยนะเว้ยสุดยอด ไปจัดจานแบ่งคนละครึ่งคนละร้อยหม้อนี้หนึ่งร้อยสองคนสองร้อยบาท ใส่ครัวในเหียกำใส่ครัวในเหียกำครัวในอยู่นี่นะกินฮุกออกครัวในฮะอยู่นี่นะเห็นก่อ ใส่ลงไป เนียนอีกรอบแล้วกระจายใส่ถุงได้ อ่า อ่ะคาเมลไปแล้วเหรอเอ๊ ลูกค้ามาที่สั่งเอาไว้ลองคาเมลต้องลองชิม ที่ใส่แค่ผงชูรสอย่างเดียวนอกนั้นไม่ได้ใส่เลยเลยนะ เนียนไหมเนียนอร่อยหอมเลย
อร่อย
หัวในมีครบหนา ทุกอสักกำบอ เป็นคำทักทาย
แปลว่าอะไรนะ
ป้ออิงหยางฮะ
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรพี่
สวัสดีป้ออิงหยาง มึงอย่าไปพูดนะกูพูดเล่นนะกูมึง <laughs> พูดเล่นนะ ไปแบ่ง แยกย้าย อ่ะ ใส่ ปาด ปาด ได้ยังอีกอีกอันหนึ่ง สองถุงสองถุง ปาด
ขึ้นมาข้างบน
เก้าสิบแปด เก้าสิบสองใส่นี่อีกหน่อยหนึ่ง ให้มันได้ครึ่งหนึ่งนะแบ่งไปเลย ป้าบ ป้าบ ป้าบเรียบร้อยคนละร้อยตามราคาที่บอกเลย ฉันคิดขีดละสี่สิบบาทแกคิดดูดิฉันใส่ตาชั่งด้วยฉันเป็นคนดี อ่ะใส่ผักผักถุงใส่น้ำจิ้มนั้นอย่างละหน่อย อันนี้ผักลาบนะอันนี้เนื้อลาบนะครับ เสร็จปุ๊บอันนี้ผักเอาเนื้อใส่อันนี้โรยพร้อมกินทันที
เท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียว ทานให้อร่อยนะขอบคุณมากๆนะครับอ่ะของคุณยายคุณยาย นี่ไปแล้วก็ผักลาบ นี่ของซอย อ่าขอบคุณครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพ่อค้าชิมจนอิ่มเฮ้ยเหลืออยู่ นี่ เฮ้ย ยอด คิดถึงวันวาน